สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพามาอัปเดตนะคะ ถ้ำทะลุเนาะ อย่างที่พี่ๆเคยเห็นไปนะ รอบก่อนที่ปุ้ยมากับหัวหน้านะ วันนั้นปุ้ยมาถ่ายภาพบรรยากาศที่ถ้ำทะลุนะคะ ตอนนี้นะคะเขามีการบูรณะนะคะ แล้วก็ทำใหม่นะคะ ก็มีการทำป้ายใหม่นะคะ ทำรั้วกั้น แล้วก็ตอนนี้นะคะก็มีการจัดวางหินใหม่ แล้วก็ใส่ลูกเล่นเข้าไปนะ ก็มีศาลงศาลานะคะ แล้วก็มีพืชผักต้นไม้ด้วยเนาะ นี่นะคะ ตอนนี้เขามีทำทางลงนะคะ ลงไปให้ถ่ายรูปนะคะ ตรงกลางหน้าผาตรงนู้นด้วยเนาะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ตรงที่ปุ้ยชี้เมื่อกี้น่ะ ศาลาตรงนั้นนะจะอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะตั้งอยู่โดดๆนะคะ สวยๆ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็จะมีเก้าอี้สีขาวนะคะ วางให้ถ่ายรูปกับธรรมชาติด้วยเนาะนะคะ ตอนนี้เขาก็ทำใหม่ จัดวางหินใหม่ แล้วก็เทหินเทอันนี้ใหม่นะคะ ทุกคนเนาะ หินพวกนี้นะคะก็จะมีการจัดวางบ้างนะคะ แล้วก็มีเองตามธรรมชาติบ้างนะคะ แต่ว่าปุ้ยชอบอันเก่ามากกว่าค่ะ ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> อันเก่ามันจะเข้าถึงธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตรงโน้นนะคะก็จะมีแบบว่าเป็นหญ้าสีขาวนะคะ สีขาวๆเหลืองๆนะคะ สะบัดพัดพลิ้วนะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีน้ำก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะพี่ๆนะ นี่นะที่ปุ้ยหมายถึงก็คือมีสะพานเดินลงไปให้ถ่ายรูปนะคะ กับทะเลได้แบบใกล้ๆเลยเนาะ ข้างในนะคะก็จะเป็นถ้ำทะลุเนาะ ซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยอาจจะไม่ได้พาเข้าไปอัปเดตนะคะพี่ๆเนาะ วันนี้เขาก็ทำใหม่เยอะเลยนะคะ แปลกหูแปลกตาไปหมดนะคะ ตอนที่ปุ้ยมาตอนช่วงปีใหม่ก็ยังไม่ได้มีการอัปเดตเยอะแยะขนาดนี้นะคะ ก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะ มีศาลาให้ได้นั่งเล่นด้วยเนาะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเยอะนะคะ พอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยก็จะพยายามมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าแปลกใหม่นะคะ แปลกหูแปลกตานะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะขึ้นรูปอันเก่าไว้ให้นะคะ ที่ปุ้ยเคยถ่ายมาไว้รอบก่อนเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นโชว์นะคะ ว่าแตกต่างกับตอนนี้ยังไงนะคะ และนี่ก็เป็นนะคะ ภาพเก่าเนาะที่ปุ้ยถ่ายไว้ตอนที่มาครั้งแรกนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะเข้าถึงธรรมชาติมากๆนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ใบหญ้านะคะ ค่อนข้างเยอะเนาะ ก็จะเขียวขจีนะคะ น้ำก็จะเป็นสีตามนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ไปดูทางลงกันดีกว่านะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะคะ ทางลงก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็ยังไม่มีการบูรณะนะเมื่อก่อนนี้นะคะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปแล้ว ปุยปุย